ใต้แป้น Story หลังจากจบจาก All Star Game นะครับ ก็มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวใน เอ็น บี เอ เนี่ย เยอะมากๆ วันนี้จะไปไล่เลียงอัปเดตข่าวสารกันดูนะครับ แฟนช่องบางคนเนี่ย ขอมาเลยว่าพี่ครับ พูดถึงดีล Westbrook ให้ฟังหน่อยครับ จัดไปครับผมตามใจทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ส่งกำลังใจให้กันนะครับ ตามใจกันทุกวันแบบนี้ ช่วยส่งกำลังใจด้วยกันแบบกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มานะครับ ไปครับไปเริ่มฟังข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ นั่นคือรัสเซล Westbrook เนี่ยได้ตัดสินใจจรดปากกาย้ายไปเซ็นลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์นะครับได้ทำการย้ายข้ามฟากจากเลเกอร์ไปคลิปเปอร์นะครับ ซึ่งมีข่าวออกมาว่าตอนนี้ณสถานการณ์ปัจจุบันนะครับลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์เนี่ยอยู่อันดับที่ สี่ แล้วก็ชนะ สามสิบสาม แพ้ ยี่สิบแปด นัด ได้ทำการอัปเกรดทีม ได้รัสเซล Westbrook ไปปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นรัสเซล Westbrook เขาเล่นอยู่ในฟอร์มผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ เขามีผลงานอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย เจ็ดจุดห้า แอสซิสต์และ หกจุดสอง rebound field goal อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งการย้ายทีมครั้งนี้มันจะเป็นการการันตีว่ารัสเซล Westbrook เนี่ยจะได้เข้ารอบเพย์ออฟกับคลิปเปอร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รัสเซล Westbrook เนี่ยเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่ลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ขาดหายมาตลอด ต้องบอกว่าตั้งแต่ยุคพอลจอร์จกับคาวายเลนาร์ดเนี่ยคลิปเปอร์ยังไม่มีการจ่ายจริงๆเลยนะครับ การจ่ายที่เป็นการจ่ายแท้ๆ เป็นการจ่ายที่เขาตามหามาตลอด ในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้จอห์นวอล แต่จอห์นวอลเนี่ยก็ทำผลงานได้ไม่ดีนัก เลจี้แจ็กสันเป็นหนึ่งในการ์ดที่ดี มีการยิงที่แม่นยำ แต่เกมรับเนี่ยก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ต้องบอกว่าในช่วงเทรดล่าสุดเนี่ยทีมได้ทำการปล่อยเลจี้แจ็กสันปล่อยจอห์นวอลออกไป และได้อัปเกรดเป็นโบนไฮแลนด์และก็รัสเซล Westbrook เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ ผมเชื่อว่าแฟนช่องบางส่วนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ยพี่ก้องแม่งหลอกลวงมะเนี่ย เพราะว่าตอนอยู่เลเกอร์เนี่ยไล่เช้าไล่เย็น แต่พอย้ายมาอยู่คลิปเปอร์ไปอยู่ทีมอื่นเนี่ยบอกว่าอุ้ยดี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 โชคดีที่คุณได้ไป ซึ่งมันมีเหตุผลประกอบนะครับ เหตุผลประกอบเนี่ยนั่นคือรัสเซล Westbrook เนี่ยน่าจะเล่นเกมป้องกันได้ดีกว่าจอห์นวอลและก็เล่นเกมป้องกันได้ดีกว่าเลจี้แจ็กสันส่วนการเล่นเกมรุกเนี่ยก็มาแจกจ่ายให้ผู้เล่นคนอื่นไป และก็จุดที่มันเป็นจุดชนะของดีลนี้เนี่ยนั่นคือเงินหรือว่า salary ที่รัสเซล Westbrook รับนะครับ ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้รัสเซล Westbrook เนี่ยรับไปทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ล้าน ซึ่งฤดูกาลนี้มันเหลือแค่ไม่กี่เกมแล้ว เหลือแค่ ยี่สิบ กว่าเกม แล้วพอเขาถูกเทรดไปอยู่ยูทาห์แจ๊สเนี่ยยูทาห์แจ๊สจะจ่ายประมาณ สิบสาม ล้านนิดๆ เพราะว่าอีกประมาณ สามสิบ ล้านเนี่ยมันเป็นเงินที่ไปเก็บกับลอสแอนเจลิสเลเกอร์แล้ว และก็คาดการว่ารัสเซล Westbrook เนี่ยพอ buyout มา เขาจะมารับเงินขั้นต่ำที่ลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ซึ่งตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับคลิปเปอร์เนี่ยจะจ่ายให้ Westbrook แค่ เจ็ดแสนแปดหมื่ มื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสี่ นะครับ ต้องบอกว่าคุณได้ผู้เล่นแบบรัสเซล Westbrook ในราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้าน แม้ว่าจะมีเวลาปรับจูนกันน้อย แต่อย่าลืมนี่คืออดีต เอ็ม วี พี และทีมคุณเองเนี่ยให้เขาไม่ถึงล้าน และเขามาเล่นให้คุณ และก็เล่นใกล้เพย์ออฟด้วย นี่คือดีลที่แบบโคตรจะคุ้มนะครับ และก็อย่าลืมคุณได้การ์ดจ่ายที่คุณอยากได้ คุณได้อัปเกรดการ์ดที่ไม่สามารถเล่นได้แบบจอห์นวอลมาเป็นรัสเซล Westbrook ที่เป็นผู้เล่นสำรองยอดว่าที่ผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมเนี่ย มันคุ้มแสนคุ้ม ไม่มีอะไรจะคุ้มเกินไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าดีลเนี้ยคลิปเปอร์ชนะเต็มๆนะครับ แล้วก็อดีตเพื่อนเก่าอย่างพอลจอร์จเนี่ยก็ได้ออกมาได้มีการให้สัมภาษณ์นะต้อนรับรัสเซล Westbrook เข้าทีม แล้วก็พูดแบบพูดแบบเปรยๆว่าเออเขามีความคิดมีความแบบมีความฝันว่าเขาอยากเห็นรัสเซล Westbrook เนี่ยคว้าแชมป์สักครั้งหนึ่ง ซึ่งการมาอยู่ด้วยกันครั้งเนี้ยมันอาจจะเป็นโอกาสที่สดใสในการมีโอกาสจะคว้าแชมป์มากที่สุดนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆนะ ตอนเขาอยู่เลเกอร์เขารับ สี่สิบ กว่าล้าน เป็นเดอะแบกอันดับที่ สาม ตอนนี้เขารับอยู่ประมาณ เจ็ดแปด แสน กลายเป็นคนที่ไม่คาดหวัง แต่ผลงานเนี่ยเขาเล่นแบบ Six Man of the Year คุณได้ Six Man of the Year ในราคา แปดแสน คุ้มสุดคุ้มนะครับ นี่คือดีลที่คลิปเปอร์โคตร win นะครับ ข่าวต่อมานะครับ เป็นข่าวที่น่าเสียใจกับแฟนชิคาโกบูลนะครับ Lonzoball เนี่ยได้มีการประกาศออกมาแล้วว่าฤดูกาลนี้เขาจะไม่สามารถลงเล่นได้นะครับ Lonzoball เนี่ยไม่ได้เล่นเลย เจ็บเนี่ยเล่นครั้งสุดท้ายเนี่ยวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้ก็ผ่านมาปีกว่าแล้วนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้มีการเข้ารับการผ่าตัดที่ข้อเทียม และก็มีการแบบฟื้นฟูรักษาวิ่งนู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายเนี่ยอาการของเขาก็ไม่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทางทีมเนี่ยประเมินแล้วว่าฤดูกาลนี้ยังไงก็ไม่น่าจะกลับมาทัน ไม่น่าจะฟิตทันนะครับ ทีมเลยประกาศให้เขาพักยาว และก็ไปลุ้นกันใหม่ฤดูกาลหน้านะครับ เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าเป็นห่วงมากๆนะครับ มีอาการบาดเจ็บซ้ำเจ็บซ้อนนะครับ ซึ่งทำให้สถานการณ์ต่อมาเนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยได้ไปดึงเอาแพทริกเบเวอรี่มาร่วมทัพ แพทริกเบเวอรี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่ได้แบบถูก buyout ถูกเทรดออกจากเลเกอร์ แล้วก็ได้ไป buyout กับออร์แลนโดเมจิก ซึ่งแพทริกเบเวอรี่เนี่ยก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปร่วมทีมไหนดีนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขามี สอง ทีมที่เขาตัดสินใจอยู่ หนึ่ง Golden State Warriors สอง Chicago Bulls นะครับ เขาบอกว่าเหตุผลที่เขาเลือกปฏิเสธ Golden State Warriors เนี่ยเขาได้ชั่งใจดูแล้ว Golden State Warriors เนี่ยมีการ์ดอยู่หลายต่อหลายคน และก็เหมือน Golden อยากได้เขาช่วงนี้ เพราะเหมือนเอาไปทดแทนในตำแหน่งที่แกรี่เพตันเซกันยังเล่นไม่ได้ ซึ่งเขามองว่าเดี๋ยวแกรี่เพตันเนี่ยมันหายจากการบาดเจ็บกลับมา เขาก็จะมีโอกาสได้ลงเล่นน้อยลง สู้กลับไปเล่นที่ชิคาโกบูลเป็นทีมบ้านเกิดของตัวเอง เป็นทีมที่อยากได้เขาจริงๆ เอาเขาเนี่ยไปช่วยปลุกให้ locker room มันดีขึ้น ปลุกพลังให้ผู้เล่นดีขึ้น แล้วก็ไปเล่นเกมรับ แล้วก็ข่าว Lonzoball เนี่ยที่เล่นไม่ได้เนี่ยเขาก็จะมีโอกาสไปเติมเต็มในตำแหน่งการ์ดตรงนั้นนะครับ ต้องบอกว่าต้องมาจับตาดูกันนะครับ ตอนนี้ชิคาโกบูลอยู่ที่อันดับที่ สิบเอ็ด เขาชนะ ยี่สิบหก แพ้ สามสิบสาม ตามแรปเตอร์อยู่ สอง เกม ต้องมาดูว่าแพทริกเบเวอรี่เนี่ยจะไปฟื้นคืนชีพชิคาโกบูลได้มากขนาดไหน และก็จะรักษาสถิติส่วนตัวที่เข้ารอบเพย์ออฟมาติดๆๆกันเนี่ยได้อีกหนึ่งฤดูกาลหรือไม่นะครับ ข่าวต่อมานะครับนั่นคือทีม brooklynnets นะครับที่มีปัญหามาตลอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเทรดไครีไปแล้วเทรด เค ดี ไปแล้วนะครับ สิ่งต่อมาเนี่ยตอนนี้นะครับ brooklynnets เนี่ยหลังจากที่ไล่สตีฟแนชออกไป แล้วก็ตั้งโค้ชจักวอนขึ้นมาคุมทีมนะครับ ตอนนี้โค้ชจักวอนเนี่ยทำผลงานได้เข้าตานะครับ ทางทีมผู้บริหารเนี่ยเลยไว้วางใจ ให้สัญญาระยะยาว ต่อสัญญายาวไปถึงปี สองพันยี่สิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ จี เอ็ม ของทีมเนี่ยได้บอกว่าตั้งแต่จากวอนเข้ามาทำงานเนี่ยเขาเป็นโค้ชที่ได้สร้าง Impact ต่อทีมหลายต่อหลายอย่าง ได้ทำให้ทีมเนี่ยมีผลกระทบเชิงบวกหลายต่อหลายอย่าง และก็เขาตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้ต่อสัญญายาวกับโค้ชจักวอน ให้โค้ชจักวอนเนี่ยได้ทำทีมต่อไป และก็เชื่อว่าโค้ชจักวอนเนี่ยจะทำให้เน็ตเนี่ยเป็นทีมที่ดีขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าโค้ชจักวอนเนี่ยตั้งแต่รับไม้ต่อจากสตีฟแนชนะ ก็พา brooklynnets เนี่ยบินสูงเป็นอันดับที่ สอง ที่ สาม เลยทีเดียว และก็ตอนนี้ยังอยู่ในพื้นที่เพย์ออฟและอนาคตของเน็ตเนี่ยกำลังจะสร้างทีมใหม่นะครับ ต้องมาเอาใจช่วยว่าโค้ชจักวอนเนี่ยจะทำทีมเน็ตไปได้ไกลขนาดไหนในอนาคตนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ผลงานดีก็ควรได้รับสัญญาดีๆนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวของ LeBronJames กับวิกเตอร์ Wembanyama นะครับ LeBronJames เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเจ้าหนึ่งนะครับ เขามองวิกเตอร์ Wembanyama เนี่ยอนาคตว่าที่ draft อันดับหนึ่งแน่นอนเนี่ยเขามองว่าเด็กคนนี้เป็นเหมือนเอเลี่ยน เขาไม่เคยเห็นผู้เล่นคนไหนที่สูงยาวแบบวิกเตอร์ Wembanyama และก็มีทักษะ skill ครบเครื่องขนาดนี้มาก่อน เคลื่อนไหวได้รวดเร็ว เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆนะครับ ซึ่งวิกเตอร์ Wembanyama เนี่ยได้เห็นข่าวนี้ก็ภูมิใจกับสิ่งที่ LeBronJames กล่าวชมเขานะครับ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ใครหลายคนเนี่ยมักเรียกเขาว่าเป็นยูนิคอร์นตัวใหม่ ซึ่งเขาไม่ชอบเลยไอ้คำว่ายูนิคอร์นเนี่ยไอยูนิคอร์นเนี่ยมันเป็นเหมือนการ์ตูนนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้ถูกจริตกับแบบนั้น ส่วน LeBronJmes เนี่ยที่ชมเขาว่าเป็นเอเลี่ยนเนี่ยเขาชอบมากกว่านะครับ เขาบอกว่า เอเลี่ยนเนี่ยมันเหมือนมนุษย์ต่างดาว พอเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันเหมือนกำลังทำสิ่งใหม่ในโลกทำ way ใหม่ในโลก เขามองว่าเขาภูมิใจที่เลบรอนเนี่ยมองเขาแบบนั้น และเขาเนี่ยก็ตั้งมั่นว่าเขากำลังจะสร้างสิ่งใหม่ใน เอ็น บี เอ นะครับ ต้องมาดูว่าวิกเตอร์ Wembanyama เนี่ยพอเข้า เอ็น บี เอ แล้วเนี่ยจะเป็นผู้เล่นเอเลี่ยนได้จริงหรือไม่นะครับ